ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้จะเป็นการแข่งขันวาดรูปที่เราจะต้องเลือกฝั่งเลือกฝ่ายกันนะเราจะต้องเลือกรูปที่เราคิดว่าหน้าตาดูดีที่สุดนะและเราจะต้องมาต่อสู้กับคนที่เลือกรูปตรงข้ามเพื่อหาผู้ชนะ ไปดูกันดีกว่าว่าศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ และ husky กับลูกพี่จะวาดออกมาได้หล่อแล้วเอาผ่านขนาดไหน Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
อ้าวเฮ้ยลูกกระจอก husky นี่เราอยู่กัน map อะไรวะเนี่ย
แบบที่เราจะต้องเลือกรูปวาดที่เราคิดว่ามันสวยที่สุดจากฝีมือเพื่อนของเราเอง
แล้วรูปวาดหน้าตาจะประมาณไหนอะ
มาก็ยังไม่รู้เนี่ย ตอนนี้มีทีมสีแดงกับทีมสีน้ำเงินเขากำลังแข่งวาดในโจทย์บอลลูนกันอยู่เหรอ
โอ้ลูกสโป่งนั่นเองเราจะได้ยนโฉมในอีกประมาณห้าวิ
ประเด็นคือถ้าเราเลือกฝั่งแล้วเราต้องมาตบตีกับอีกฝั่งด้วยเนาะ
ถ้าเกิดความไม่สมานฉันท์กันเราจะต้องตบตีกันเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วและนี่คือผลงานการวาดรูปบอลลูนของเพื่อน อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
อุ้ยแต่อันนั้นก็ดูดีนะ husky
เอาทำไมอันไม่เห็นขึ้นโอ้ขึ้นเลดว้าวเลือกยากมากเลย มาชอบสีแดงก็มาเลือกฝั่งสีแดงเลยก่อน
เอ้ยแต่ฉันว่าอันนี้ก็สวย background ดำเนี่ยมีงงมีเงาด้วย
แต่ลูกโป่งสีแดงดูมีชีวิตชีวากว่านะพี่
อย่าบอกนะแกเลือกสีแดงเหรอ
ใช่
มา
ว้าวหกต่อหก
อืม
ตะลุมบอล
อืมสันติไม่ใช่ทางออกหนังถลอกคือทางแก้มาเลยไอหมาก็มา
นี่ นี่
อืม ตีตบตี
นี่โอ้โหเสียงตบตีดังมาก
ตบตี ตบตีแย่งชิงตบตีแย่งชิงตบตีแย่งโอ๊ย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 เจ็บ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 โอ๊ย
ตบตี โอ้ยมีพี่สาวที่ใช้กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนด้วยคืออะไรขี้โกง
เอ้ยนี่นี่นะหนีนะหนีนะมาดิ
นี่เนี่ย
หมาว่า <laughs> เอ้ยมันจะมาล้ำคอแล้ว
โอเบ
<laughs> มันจะมาล้ำคอแล้วแถวนี้ไปเลยนะไปเลยนะอย่าอย่าดิเจ๊เจ๊โอ๊ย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 หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวก่อนหลบหลบก่อน
ลูกพี่มาลบเสียงเอฟเฟกต์ออกไปเหลือลบห้าสิบเมตรขี้หูระเบิดเหรอ
เจ๊ทีมแดงเป็นฝ่ายชนะว่ะเฮ้ยฉันอยากวาดบ้างอะฮัสกี้
โจทย์อะไรโบไทโบแบบโคนันตือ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 
เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะวาดโบไทออกมาน่ารักแค่ไหนแต่บอกเลยนะครับคุณผู้ดูชมว่าเวลาที่เรามีให้วาดรูปนั้นนะมันช่างต่ำเตี้ยเรียดินซะเหลือเกินน้อยมาก
มอมมี่เลยบอกด้วยพี่ร็อคเราสามารถกด canvas ข้างๆเพื่อซ้อมวาดรูปได้ด้วยเนาะ
โอ้จริงด้วยฮัสกี้งั้นเอามาวาดพร้อมเขาดีไหม
ไม่ทันแล้วเหรอสามวิพี่เหรอ
อะรูปหน้าแล้วกันรูปหน้ารูปหน้า
ไหนดูซิโบไทของแต่ละคนออกมาเป็นไงอุ้ยอันนี้น่ารักอุ้ยอันเนี้ยโบโคนันเลย
ว้าว อันนี้น่าจะเป็นเอกฉันท์นะฮัสกี้อันขวาเหมือนเหมือนเหมือนอะไรก็ไม่รู้
อันนี้มันดูน่ารักปุ๊กปิ๊กกว่ามาขอเลือกอันนี้ละกันอันนั้นเนี่ยเหมือนแมงวันมีปีกที่เป็นสี่เหลี่ยมพี่เหรอ
ก็จริง
จะมีคนเลือกอันนั้นไหม
ฉันว่ามีนะ
ว้าวสองต่อเท่าไหร่สองต่อแปด
สองต่อแปด
มามอบซะดีๆเพื่อนเฮ้ยจ้าจ้าจ้า
อย่าหวังเลยที่จะชนะ
เฮ้ยจ้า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 ตะลุมบอล
สติไม่ใช่หนังถลอกทางออกคือทางแก้อะไรวะ
เจ husky เป็นคนตบโอ้โหชึบชึบแขนกับขาไม่สามัคคีชึบชึบชึบ
โอ้ชึ บชืบเลยนะ ชึบชืบ คนที่จะได้วาดรูปต่อไปนั่นคือใครมาลุ้นกันมีโอกาสเป็นชั้น สามเปอร์เซ็นต์
ถ้าเราต้องวาดแข่งกันทำไงอุ้ยนี่ไงพี่เราได้เป็นคนวาด
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ฮ่าฮ่ารูปอะไรโอ้ปลาอุ้ยตัววาดวาดเลยเหรอโอ้เวลามันดำเนินเลยครับคุณผู้ชม
ต้องวาดให้สมศักดิ์ศรีลูกพี่ของ husky ด้วยเนอะ
อย่ากดดันเด้
ปลาซิวปลาสร้อยปลาที่หน้าตาเหมือนปลาจวดอะไรงี้ไม่เอานะพี่
อย่าเพิ่งกดดันได้ไหม
พี่เราต้องวาดปลาแบบในฟิชคือ
จะมาเรียกร้องอะไรนักหนาเวลามีแค่เท่านี้โอ้โห
แล้วสิบเก้าวิแล้วพี่
รู้แล้วฉันมีลูกตาไม่ต้องให้แกมาเร่งหรอกนะหมาก็
สิบห้าวิแล้วพี่
ไอหมา ไอหมาก็
มาเป่ากดดันแต่ตอนนี้เหลือสิบวิแล้วนะพี่
สิบวิหางก็ต้องมีหางก็ต้องมีผิวสวายนิดนึงนี่มีแบบมีน้ำด้วยนะ <laughs> มันทันแค่นี้แหละมันทันแค่นี้แหละ
อุ้ยปลาพี่ล็อกคางทูมด้วยไปไหว้ฟาดโขดหินมาเหรอจ๊ะ
<laughs> ไอ้หมาก็อย่าแซวเยอะมันไปกระแทกหินมานิดหน่อย
มันเลือกให้พี่หลอกเอง
เอาอย่างนี้ก็ขี้โกงดิเลือกข้างตัวเองได้ไหมเอาได้ <laughs> ได้ด้วยว่ะ
ไหนมีใครเลือกฝั่งนั้นบ้าง
หุ้ยโอ้โหยังจะมีอีกสองคนนะเนี่ยแสดงว่ารสนิยมของเขาไม่เหมือนกันกับเรา
เขาอาจจะชอบสีสันก็ได้นินแน่
เน้นนะ
ลาก่อยพี่ชาย
เจ๊ผู้หญิงมาเหอะมามอบแล้วเข้า
มอบซะเถอะสาวน้อย เจ๊หมาเป็นคนจัดการเอง
<laughs> ไอ้ ไอ้บางโง่โคตรโหดกระโดดตบ
ไม่อยากวาดบ้าง
ไม่จะเป็นตา husky มาลุ้นกันครับคุณผู้ดูชม
โนหมาอดวาด
นี่ไงแกวาดโชว์คุณผู้ดูสิว่าถ้าแกวาดหมาจะหน้าตาเป็นไง
นี่เลยถ้าหมาเป็นคนวาดหมาจะวาดเป็นเป็นหมาแบบแจ็ครัสเซล
โอ้โหแจ็คลัสเซลเลยเหรอรู้จักพันแจ็คลัสเซลด้วยเหรอ
มารู้จักดิมันสอน husky พังบ้านเอง และนี่มันมาขึ้นอะไรดูดูกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วทุกคนเกมแต่แจ็ครัสเซลจะหล่อสู้ husky ไม่ได้มันเลยต้องตาเขนิดหน่อยพี่
<laughs> ตะเขนิดหน่อยด้วยนะ
เหมือนฮอปปี้ฮอปสกอตทุกคนมากลัวในดูหมาของเพื่อนดีกว่านั่นมันแมว
<laughs> เมามา <laughs> มีแต่แมวจะไม่เลือกสักครั้งอุ้ยแต่อย่างน้อยอันขวาดูเหมือนหมามากกว่า
อันนี้เหมือนหมามากกว่าทีมหมาอันนั้นนะบอกว่าแมวดีกว่าหมาไม่เลือกแน่นอนเพราะเราเป็นหมา
พูดอย่างนี้ได้ไงถึงจะเป็นความจริงก็เถอะ
เฮ้ยหมาน่ารักก็แมวต้องเยอะแมวมันไม่ช่วยปกป้องพี่เราจากโจรนะแมวมันนอนเกาพุงแล้วก็เลียส้นตีนตัวเอง
แต่แกนี่เล่นกับโจรเลยนะ
ก็เล่นเพื่อให้เขาตายใจแล้วก็ค่อยสวบเขาอีกที
ว้าวซ่ามาดูมีแค่สามคนยังอุตส่าห์มีคนเลือกตั้งสามคน
อุ้ยวับโอ้
โอ้โหโอ้โหข้อเสียของเกมนี้คือมันมันวาร์ปตอนนี่แหละคุณผู้ชม
เจ๊ เจ๊
อืมนี่นะอืม
แมวเหรอ
ไอไอหมาบ้า
นินเนี่ยไม่ต้องมาพิมพ์หนูไม่ต้องหนู
ไอหมา อืมไอไอไอหมาหางยาวอืมตีสักทีเด็ก ตีสักทีเด็ก
แล้วก็ตี husky ทำไม
อ๋อเหรอปีตัวปีตัวโทษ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 เจ๊ยอมรับความเป็นจริงหน่อย อืมโคตรโหดกระโดดตีนี่นะ
นี่หมาเป็นคนจัดการอีกแล้ว <laughs> ฮือฮือฮ่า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 
husky ขี้สวบเหลือเกินชืบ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 
ไม่อยากวาดบ้างขอวาดหน่อยดิ
คนต่อไปที่จะได้วาดก็คือเจ
เจ ว้าวดวงดาวบนฟากฟ้า แคนวาสก็ต้องเป็นสีนี้สิจ๊ะ
มันจะแสนง่ายเลยนะรูปดวงดาวเนี่ย
นี่เลยหมาจะวาดให้มันสวยสดงดงาม ทุกคนเคยกินคอนเฟลกที่มันเป็นดาวไหมอะ
โอ้ฉันกินบ่อยทุกวันโกโก้คานฮัสกี้
คันที่หน้าพี่
ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้ชื่อโกโก้คัน
อ๋อฮันนี่สตาร์เปล่า
ใช่เลยนี่อุยตายแล้วเหลือแค่สิบกว่าวิเองอะทันแปลว่าอะไรพี่
ทันที่แปลว่าไม่ทันไง
นี่เลยหมาใส่แรงเงาให้ด้วย
หมดเวลาแล้วครับตึม
หมาใส่ลูกตาให้ด้วย
ปิดไฟ อันไหนคือดวงดาวที่สวยกว่ากันว้าวน่ารักต้องเป็นเด็กของไอ้ฮัสกี้นั่นนะอุ้ยอันนั้นก็น่ารักเอาละสิ
มาเลือกตัวเอง
เอาละสิ ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกหนังถลอกก็คือทางแก้แต่ว่าไอ้ฮัสกี้ก็น่ารักกว่าแต่มันเหมือนปลาดาวอ่ะมันไปฝั่ง
จุ๊บไว้
ไปฝั่งนู้นดีกว่า <laughs> เราเล่นอุ้ยอุ้ยฮัสกี้จะเดินผิดอ่ะโอ้โน
ลูกพี่ไม่เลือกรูปของฮัสกี้จริงๆหรอ
ฉันก็จะเดินไปดูใกล้ๆแต่มัน
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
<laughs>
ไม่นินเนี่ยฮัสกี้บูเบียวนินเนี่ยบูเบียว
เออ
บูเบียว
ยืนดูเฉยๆแล้วกันนะ
นี่เนี่ยตบหัวเบียว บูเบียว เบลเบียว
เออฮัสกี้มันก็วาดสวยนะครับคุณผู้ดูแต่แค่มันเหมือนปลาดาวอันนี้มันเหมือนดวงดาวมากกว่าถ้าหัวข้อเป็น starfish แล้วก็ไอฮัสกี้นี่ชนะแน่นอน
บางคนล้างตาล้างตูดอีกรอบ
จะได้มีโอกาสวาดอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
โจทย์ของรอบนี้คือ lamp โคมไฟ
แต่ถ้าเป็นตัว B นี่จะแปลว่าอะไรลูกฮัสกี้
ก็ lamp ของกินไงพี่
เป็นเป็นแกะแล้วอันไหนคือโคมไฟที่สวยกว่ากัน
ว้าวอันนั้นดูเป็นไฟด้วยอ่ะ
อันนี้เหมือนเห็ดอะ
จริงๆมันก็น่ารักทั้งสองอันนะพี่แล้วแต่อันนี้มันดูเป็นดวงไฟมาชอบอันนี้อ่ะหรือว่า
หรือว่า อืมพอๆกันเลยห้าสิบ ห้าสิบครับห้าต่อสี่มันต้องใช้สีมือกันหน่อยคันนี้มันต้องสู้รบประมือ
นี่เนี่ยพี่
มาดิมาดิก็มาดิครับผม เปิดก่อนได้ปูดปะแหละ
ลงไปไหน
แตกไปแล้ว
เฮ้ยเจ๊อย่าจริงโจ้สไตล์เล่นโจมาโจกลับ โจมาโจกลับ โจมาโจกลับไม่
จะรอดไหมเจ๊เจ๊สะสะบะเรียบร้อย
เชิดชิวเชิดชิวเชิดชิว
หน่อยแน่
เชิดชิวเชิดชิว
หน่อยแน่อุ้ยฉันอีกแล้วฮ่าฮ่าอุ้ยหมวก
easy อ่ะพี่
โอ้โหแต่เปลี่ยนสีตายตายตายไม่ทันแน่นอนอุ้ยฉันจะทันไหมเนี่ยฮัสกี้แย่แล้วสิ
สามสิบวิแล้วเหรอ
ไอ้บากโง่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะ
ยี่สิบห้าวิแล้ว
ไอ้บากโง่
ยี่สิบแล้วเนาะ
หมาโง่ยังอีกคุณผู้ดูครับอันออกมาทุเรศมากเลยมันจะดูเหมือนหมวกไหมเนี่ย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง หมดเวลา
วาดทันแค่นั้นแหละ
ว้าวหมวกของพี่ร็อคน่ารักอุ้ยหมวกอันนี้แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
หมวกวิช
เฮ้ยโอ้โหอันนี้เขาดูมีจินตนาการเพราะมันดูเป็นหมวกที่แบบโอ้โหมีความพ่อมดแม่มด
พี่ร็อคไม่ยอมเลือก husky ก่อนหน้านี้
ไอ้หวังว่าฉันไม่ตั้งใจจริงๆ
มาเป่าแค้นฝังหุ่นจริงๆ
โอ้คนนี้เขาเปลี่ยนสีได้เร็วไวมากเลย
เอาพี่ร็อคไม่เลือกตัวเองเหรอ
ไม่เลือกตัวเอง <laughs> ใช่แล้ว Magic Hat and Cowboy Hat ถูกต้องเลย
อุ๊ยทำไมมีปืนเลเซอร์
อุ้ยอุ้ย ปืน
นินนี่นะปิวปิว
ขอโทษด้วยนะเพื่อนที่ทำให้เลือกรูปกากๆของฉัน
ปืนมันยิงชาตินี้โดนชาติไหนอะ
<laughs> ยิงชาตินี้โดนชาติหน้า
ว้าวเปี้ยไปแล้วสองเหลือคนเดียว
เจ๊เขามอบแล้วเจ๊สบาย เจ๊สบายเขามอบแล้ว <laughs> my friend
เชืดจืบพี่ร็อคท่าอะไรน่าเกลียดมากเลย ว้าววันนี้ surfboard พี่ร็อค
อันนี้ไม่ง่ายนะเนี่ยวาดออกมาไม่ดีจะดูเป็นแท่งสบู่แน่นอน
surfboard ต้องมีคลื่นน้ำด้วยจะได้เข้าใจแล้วมีขี้ก้างแมนยืนอยู่ข้างบนทรงขาด้วยท่าทางแบบโยคะ
ฟังดูแปลกๆนะ
นี่เลย surfboard ของ husky นะ husky เป็นคนวาดเลยทุกคนต้องเลือกแน่นอนนี่ประกายขึ้นมีแสงแดดสาดส่องประหนึ่งว่าเล่นอยู่ในทะเล
หมดเวลา อันไหนคือรูป surfboard ที่ดีกว่ากันนะ
ก้อนขยุยขนหมาโอ้โห เหมือนต้องเลือกระหว่างส้วมที่กดไม่ได้กับส้วมที่ไม่มีสายฉีดตูดเลยพี่หรอก
โอ้โหเออ
เอาอันไม่มีสายฉีดตูดแล้วกันอันนี้อย่างน้อยมันยังดูเป็นแผ่นบอร์ดนะพี่ล็อกอันนั้นดูเหมือนขยุมขนหมาก็ยังอุตส่าห์มีคนเลือกอีกนะพี่
ว้าวซ่าเจ๊คนนี้ได้เลือกคนละฝั่งกับเราตลอดเลยอุ้ยอุ้ยเจ๊โอ้เจ๊ถือกรงเล็บวูล์ฟเวอรีน
มอบเถอะเจ๊
เน่
หนีเนี่ย
เน่
เจ๊เบคอนเจ๊เบคอนบอกว่าวิ่ง
อย่าอย่าฝืนชะตาเลยอย่าฝืนชะตาเลย
เจ๊มาจัดการเรียบร้อยสองคนด้วย
เน่ โอ้โหทำไมเราก้าวร้าวอะ husky
ขอมาแก้มือหน่อยดี
วายไม่ใช่ฮัสกี้อะ
คือ ไม่เป็นไรหมาจะวาดในแคนวาสไปพร้อมๆกันทุกคนรอดูดาบฝีมือ husky ได้เลยเราจะต้องจับดาบด้วยมือที่มั่นคงเข้าใจไหมคะทุกคน
ขอเป็นอุ้งตีนหมาจับดาบได้ไหม
และดาบเราเนี่ยแบบว่าด้วยความที่ยศเราใหญ่ดาบเราต้องมีอ c เซสซอรี่เยอะหน่อย
<laughs>
ความยาวไม่สำคัญแล้วกันความยาวไม่ต้องเยอะเท่าไหร่แค่นี้ก็พอนี่เลยดาบเราสุดยอดหล่อเท่ทุกคนเนี่ยถ้า husky เป็นคนวาดนะรับรองทุกคนจะต้องชื่นชอบดาบของหมาอย่างแน่นอน
และรูปดาบที่ดีกว่านั้นก็คือ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อันอันขวาอันขวามันดูแปลกๆนะฮัสกี้
อันขวาเหมือนปลาแมคเคอเรลพี่เหรอ
อันซ้ายก็ดูเหมือนอุ้ยดาบนินจาเออ
อันนี้ดาบนินจาหล่อเท่มาชอบ
จะเลือกอันนี้แล้วกันอันนั้นมันมันก็ดูเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกันนะ
พี่อย่าจิตอกุศลสิฮะใครเขาจะเอาผักมาตีหัวกัน
เออจะหมายถึงว่าแบบกระบอง
อุตส่าห์มีคนเลือกตั้งสองคนอ่ะ
นี่ไง
มอบซะเถอะเจ๊
นี่ไงนี่ไง นี่ไง เจ๊นี่ก็จิงโจ้สไตล์อีกแล้วเจ๊จะฝืนชะตาทำไมสุดท้ายเจ๊ก็ต้องลงไปกัดฝุ่นอยู่ดี
เรียบร้อยชึบชึบนี่โชว์ hip hop dance
ตาต่อไปต้อง husky แล้วล่ะ
ไม่งั้นนอนไม่หลับขอมาแก้มือหน่อยเจ๊โอ้คู่เดิมอีกแล้วครั้งที่แล้วก็คนนี้อะ
กบ husky กบ
กบของหมาเนี่ยหน้าตาเป็นมิตรมากเลยเนาะ
มาดูกันว่า husky จะได้รับการเลือกไหมไม่งั้นมันนอนไม่หลับตับพิการกระสับกระส่าย
ใช่ไม่งั้นหมานอนไม่หลับว้าวเลยแค่สิบห้าวิแล้วพี่
นี่ไงฉันไม่กดดันแกไงเพราะฉันรู้ว่ามันต้องใช้สมาธิไง
เหลือเก้าวิแล้วพี่
มัน มันกดดันตัวเองอะ <laughs> กดดันตัวเองทำไมก่อน
นั่นเลยกบน้อยคอยใจของหมาหน้ามันเบื่อโลกเหมือนพี่เหรอ
อ้าว
เอ้าทำไมมันเปลี่ยนโจทย์อะ
<laughs> เกมพังเกมพังเป็นกลายเป็นซองจดหมายเฉยเลย
ทำไมอะเพื่อนเปลี่ยน quest เหรอเพื่อนไม่ชอบเหรอ
อยู่ดีๆโจทย์ก็เปลี่ยนเป็นซองจดหมาย
มารู้สึกว่ามีคนแอบเปลี่ยนรูปเปลี่ยน quest พี่เหรอ
มันทำได้ด้วยเหรอ
มาก็ไม่รู้ถ้างั้นจดหมายฮอกวอตส์ละกันในตัวเฮดจดหมายจากฮอกวอตส์มาเพื่อเรียกคุณไปเป็นภารโรง
ไปขัดส้วม
มาว่าทันได้แค่นี้กบหมาไม่ได้เฉิดฉายเลยทุกคนกบที่หมาอุตส่าห์วาดอ่ะ
อุ้ยซองจดหมายอะไรอ่ะ
แล้วนั่น envelope กี่โมงอะมันซองจดหมายยังไง
อุ้ยซองนี้น่ารัก
จดหมายจากฮอกวอตส์เลยเนาะ
นี่จดหมายบินได้ด้วยครับคุณผู้ดูมีตาประทับพอก็วืด
แล้วนั่นอะไรจดหมายฟางข้าวโพด
<laughs>
เจ๊มาชนะแบบเอกฉันท์
สุดยอดไปเลย husky
จืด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 ไม่ต้องตบตีกันนั่นแหละฮะทุกคนมาสบายใจพอใจนอนหลับแล้วพี่
แค่นี้นะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ที่ดันโดนลากไปวาดรูปตอนนี้ด้วยนะ
อ้าวมันชัดแล้ววะ <laughs> เพิ่งรู้ตัวโอ้ my god โอ้ my god สุดยอดเลยจะไปทันได้ไง
ไหนพี่ลองวาดดาวเร็วเข้า
ดาวเอ้ยดาวดาวมีฟุ้งฟิ้งด้วยอ่ะดาวมีฟุ้งฟิ้ง
พี่ลองหมารู้แล้วมันมีแก๊งของเขาด้วยนี่นาเนี่ยเจ๊ Yes No Hamster เข้ามากับเจ๊เบคอนเนี่ยเขาเป็นแก๊งเดียวกัน
อ้าวเหรอแล้วนี่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
มันเลือกพี่ล็อกก็ได้
เอ้ยของฉันออกออกแกสวย
เพราะหน้าดาวมันน่ากวนส้นตีนเหมือนพี่หรอ
<laughs> มันเป็นคำชมหรือเปล่าวะ อุ้ยโอ้โหสูสีสูสีอย่างนี้ต้องตัดสินด้วย
ตะลุบตุบตาบ
หืมจังเนี่ย
ได้แล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทำไมเราตัวลอยเป็นจอมยุทธอย่างนี
<laughs> แหลก้ไปจำนวนมากเน้นน่ะ เน้นน่ะ
bye bye ทุกคน
บายบาย